นี่ครับเราจะมาพูดถึง Relic สายเป็ดกันนะฮะก็คือ Relic ลวดลายนั่นเองครับคือมี Relic แล้วเนี่ยมันไปได้ทุกที่นะครับแต่ตอนนี้เนี่ยยังสุ่มไม่ได้นะเดี๋ยวเราไปสุ่มพร้อมกันเลยฮะ
ถ้าอยากเติมเกมต้อง Pay to Win รวดเร็วปลอดภัย เปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมง ถูกใจสายเปย์แน่นอนฮะ
คือถามว่าที่จริงนี้เนี่ย Relic นี้เนี่ยมันก็มีมานานแล้วนะครับแต่ซันก็ยังมองว่า Relic นี้เนี่ยมันก็ยังน่าเล่นอยู่นะเพราะว่ามันเหมือนเป็น Relic พื้นฐานนะครับที่ใครมีแล้วเนี่ยสามารถไปได้ทุกที่หรือทุกคอนเทนต์ของเกมเลยนะฮะเดี๋ยวเรามาสุ่มไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ซื้อมาเนี่ยฮะซันจะซื้อประจำเลยนะครับก็คือเดือนนึงเนี่ยซันซื้อมา10กล่องครับในราคา198แมวนะ เนี่ยมันก็จะได้ผงแดงมาประมาณนี้นะครับแต่บางเดือนเนี่ยซันก็ซื้อเพิ่มบ้างนะครับเดือนละ5บ้าง10บ้างเป็นรวมทั้งหมดเดือนละ20อะไรอย่างเงี้ยนะครับเพื่อเอามาสุ่ม Relic นะครับนี่ฮะได้ลูกแก้วมานะเพื่อนๆขาดชิ้นไหนก็สามารถเอาลูกแก้วไปแลกได้นะครับแต่ว่าซันเนี่ยครบแล้วนะครับยังขาดที่เหลือก็คือทรายนั่นเองครับยังไม่ครบ 80% นะตอนนี้เขียวไปละ2ช่องนะฮะ แต่ถ้าเกิดคนที่ไม่มีทุนทรัพย์ซื้อทรายนะครับเราก็สามารถไปล่าบอสวอยได้นะครับแล้วก็เอา Relic ที่เป็นเศษนะฮะมาย่อยได้นะ แต่ว่าจะยากนิดนึงนะครับต้องบอกก่อนเลยนะฮะสำหรับคนที่ไม่มีทรายแดงนะฮะ เพราะว่าหลังๆนะครับเห็นไหมครับซันจะมีทรายม่วงอยู่ประมาณ200อันนะครับไม่ว่าจะได้จากการสุ่มกล่องนะครับหรือว่าบอสวอยนะครับเราก็สามารถกดให้มันขึ้นได้เหมือนกันนะ แต่การกดให้มันขึ้นครับเราอาจจะต้องกดปลอดภัยก็คือติ๊กถูกนั่นเองครับมันจะใช้ทีละ20ทรายม่วงนะฮะ นี่ครับ3อันแล้วนะฮะสีเขียว นี่ฮะ ตอนนี้ก็จะมีนี่ฮะ ทรายม่วงกดปลอดภัยไปเลยครับ มันก็จะขึ้นนิดหน่อยครับหรืออาจจะไม่ขึ้นเลยนะ แต่ก็ยังดีกว่าไม่มีอะไรกดนะครับฉะนั้นอย่าเอาไปกดเล่นนะเราสามารถกดเพื่อมาเอาแบบเปอร์เซ็นต์ท้ายๆได้นะเพราะว่ามันจะทำให้ ปลอดภัยนะครับเหมือนเปอร์เซ็นต์ไม่ลดนั่นเองนะฮะไม่พอนะครับซื้อเข้าไปอีกครับหมดตัวแล้วนะ ซื้อจนหมดตัวแล้วครับได้ครบไหมฮะ ได้ครบไหม 0.4 ไม่ครบนะยังไม่ได้อีกว่ะยัง เกือบนะเพื่อนๆยังไม่ได้ว่ะยังไม่ได้จริงๆนะครับขาดอีกนิดเดียวเองเพื่อนๆ1แต้มนะฮะคือแบบ ถ้าเกิดใครมีทรายม่วงตอนนี้อาจจะกดปลอดภัยติดนะครับแต่ว่าซันไม่มีแล้วนะครับเดี๋ยวซันจะไปหาพวกทรายชมพูจาก ตู้ตั๋วแดงแล้วกันนะฮะได้ทรายชมพูมานะครับเดี๋ยวเอาทรายนี้แหละนะฮะไปสุ่มนะครับ ถือว่าได้2ต่อนะได้สุ่มตู้ตั๋วแดงด้วยนะครับแล้วก็ได้สุ่มทรายชมพูไปด้วยนะครับ ขาดอีกนิดนึงนะครับสุ่มอีกสัก10ทีอ้าวได้ flare มาเลย โอเคครับ เอาทรายนะครับ เราไม่สน flare แล้วครับ ตอนนี้จังหวะนี้เราต้องเอาทรายนะฮะ ไอ้พวก flare เนี่ยกดฝากสมุดง่อยๆไปก่อนนะครับ แถม flare เนี่ยมันก็มีแล้วนะครับ คราวนี้ครับ เรามาลองดูครับว่าได้ไหม ได้ไหม ได้ไหม อ้าว อีกชิ้นหนึ่ง ได้แล้วครับ เขียวหมดแล้วครับ กลายเป็น 80% แล้วนะฮะ เอฟเฟกต์เปิดทำงานแล้วนะครับ ลดร่ายนะฮะ เหลือ0นะครับ แล้วลด fix cast 50% นะครับ เดี๋ยวเราไปใช้กันเลยดีกว่านะใส่มาแล้วเรียบร้อยนะครับ หลักๆการทำงานของ Relic ลดร่ายนะครับ มันก็ จะลดในส่วนของ variable cast time นะครับ ก็คือลดร่ายปกตินะฮะ จนเหลือ0นะฮะ ไม่ว่าจะใช้ skill ใดๆก็ตาม แต่ว่าแต่ละ skill เห็นไหมฮะ มันจะมีพวก fix cast อยู่ฮะ ไอ้ร่ายอ่ะเราลดหมดอยู่แล้วล่ะนะฮะ แต่ fix cast เนี่ยแหละที่มันยังติดอยู่นิดหน่อยนะฮะ ฉะนั้นคนที่อัพ Relic อันนี้แล้วเนี่ย จะไม่จำเป็นต้องอัพ DEX เลย เพราะว่า DEX เนี่ยมันเพิ่ม variable cast time ใช่ไหม เราก็ไม่ต้องอัพเลยครับ อาจจะไปอัพพวก AGI กับ Luk ได้เลยนะฮะ นี่ซันก็เป็นเซตที่แบบว่าใส่ลดร่ายเต็มตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Mirror นะฮะ ลดร่าย 15% นะครับ ในส่วนของ Fix Cast นะฮะ เนี่ย อย่าง Dark Ilu ครับ ลด Fix Cast อีก 0.5 วินะฮะ แล้วก็อันนี้เนี่ยลดร่ายไปอีก เห็นไหมฮะ ก็จะเหลือ 2.8 นะฮะ จาก 3 วินะ แทบจะไม่เห็นผลเลยนะ 0.2 วิเนี่ย นิดเดียวนะครับ แบบว่า ร่ายแบบติดขำๆนิดนึงนะฮะเดี๋ยวเราลองมาใช้ดูนะครับว่ามันจะร่ายเร็วจริงหรือเปล่านะครับ ลองเอา skill ที่มีการใช้ Cast Time กับ Fix Cast Time เยอะๆมานะ อย่าง skill ซองนะครับ ใส่ใน buff รวมใช่ไหม มันจะต้องอืดมากๆแน่นะฮะ ถ้าเรา ไม่มีลดร่ายครับ แต่ตอนนี้คือร่ายสบายฉิวหายห่วงเลยฮะ คือร่ายเร็วมากๆนะครับ ลองถอดดูนะครับว่าจะเป็นยังไง พอถอดแล้วนะครับ นี่ฮะ เห็นไหมฮะ พอถอดเสร็จปั๊บ มันก็จะร่ายนานใช่ไหม เวลาเราไปคอนเทนต์อื่นอย่างเช่นล่าบอสทำได้ไหมทำได้ครับ เวลาล่าบอสเนี่ยเราต้องเห็นไหมฮะ teleport กลับบ้านเนี่ยมันนานใช่ไหมครับ แต่พอมี relic ลดร่ายแล้วปั๊บนะครับ มันจะทำให้เราเนี่ย warp กลับบ้านเร็วนั่นเองฮะ เดี๋ยวเราใส่ให้ดูก่อนนะว่า มัน warp กลับบ้านเร็วจริงเปล่านะฮะ แล้วไปทุกคอนเทนต์จริงไหมนะฮะอย่างคอนเทนต์นี้นะเห็นไหมฮะล่าบอสก็สามารถใช้ในการ warp เร็วได้ คอนเทนต์66ล่ะ เราก็สามารถใช้ไอ้นี่ได้ครับ เวลาที่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยใส่ Force Barrier มานะครับ มันเพิ่มร่ายแล้วใช่ไหมมันก็สามารถทำให้เราเนี่ยเอาตัวรอดได้นะครับ ไม่ติดร่ายเยอะนะฮะ เนี่ยฮะ เอามาป้องกัน skill นี้นะ เวลาเล่นในคอนเทนต์66นะครับ แม้กระทั่ง PVP ครับ เวลาที่เสกเนี่ย เห็นไหมฮะ มันมีเฟืองใช่ไหม มันทำให้เราอะครับ ติดร่ายนั่นเองนะฮะ แต่พอมีลดร่ายแล้วปั๊บ มันทำให้เราแทบจะไม่ติดร่ายเลยฮะ ก็คือเอาตัวรอดได้อย่างดีนั่นเองฮะ เนี่ยแหละฮะ มันเป็นประโยชน์ของมัน แต่พอ เราไม่ใส่บ้างล่ะ ลองไม่ใส่ดูนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง สมมุติว่าเอา ออกให้หมดเลยนะครับ ที่มันเป็นเกี่ยวกับลดร่ายเนี่ยเอาออกให้หมด พอออกหมดแล้วเนี่ยพอโดนเฟืองนะครับ ดูร่ายครับ ติดร่าย แล้วยิ่งโดนไอ้เนี่ยยิ่งนานเลยเพื่อนๆถ้าเศษมัน เพิ่มร่ายเราใช้ skill เพิ่มร่ายนะฮะ ดูซิว่ามันจะร่ายกี่วินะฮะ โอ้โหเป็นเต่าเลยเพื่อนๆเนี่ยแหละฮะมันเป็นความสำคัญของ relic ลดร่ายนั่นเองที่ ต้องมีนะฮะแต่บางคนถามว่าถ้าเกิดเป็น relic อันอื่นดีกว่าไหม relic อันอื่นเนี่ยมันเฉพาะทางกว่านะครับแต่ว่า relic ลดร่ายเนี่ยมันเหมือนกับมันเป็นอเนกประสงค์ละกัน อย่างเช่นใช้ในอะไรได้อีกบ้างครับใช้ในดัน อย่างนี้จะเล่นในพ่นใช่ไหมเวลาพ่นเนี่ยก็จะไม่ค่อยติดร่ายเท่าไหร่นะครับและยิ่งเป็นเสมือน priest สำรอง เวลาที่ priest เราตายนะครับคนชุบตายหาหมดอย่างนี้เนี่ย เราจะสามารถเป็นเหมือนถังสำรองนะครับก็คือเป็นคนคอยชุบ priest ที่ตายนั่นเองครับ สังเกตดูเลยฮะเนี่ยด่านเนี้ยมีคนตายบ่อยมากนะครับฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นดัน Nightmare ดันหมึกนะครับ พีตายบ่อยมากนะฮะฉะนั้น Knight เนี่ยเรามีอมตะใช่ไหมครับเราก็สามารถช่วยเพื่อนได้เช่นกันอย่างเนี้ย เห็นไหมเพื่อนตายเต็มเลยนะครับพีทก็ตายนะฮะ หลังจากนี้เราจะทำไงล่ะก็ชุบพีทสิครับ ชุบพีทคราวนี้เนี่ย เรากดใบไม้ได้เลยครับเราจะไม่มีหลอดนะเห็นไหม พีทฟื้นแล้วนะครับแต่ข้อแม้มันก็คือเวลาชุบเพื่อนแล้วเนี่ยถ้าเพื่อนไม่ใส่โอซิริสนะครับมันจะทำให้เพื่อนที่ถูกชุบมาเนี่ยมี HP เป็น0นะครับก็คือ เป็นถังสำรองแล้วกัน คอนเทนต์ฟาร์มล่ะเราสามารถใส่ได้นะครับในการฟาร์มเพราะว่าเวลาที่เราเล่น snipe สมมุติเป็น snipe ใช่ไหมครับเล่น snipe เนี่ยมันจะมี rune หนึ่งครับที่ มันทำให้เรายิงแรงก็จริงแต่ว่าจะทำให้เราติดร่ายนั่นเองครับ เนี่ยฮะ การแก้ทำยังไงครับเนี่ยฮะมันเพิ่มมา14วิใช่ไหม เราก็สามารถใส่ rune เม็ดเล็กไปนะฮะก็คือ rune นี้นั่นเอง แต่พอใส่ไปแล้วเนี่ยมันทำให้ damage เราลดลงนิดนึงนะครับถ้าเกิดเรามี relic ลดร่ายแล้วเนี่ยเราก็สามารถใส่ rune ที่เป็น damage ได้เลยนะฮะ คอนเทนต์ war ล่ะ บางคนอาจจะมองข้ามไปนะครับในส่วนนี้ก็คือธนาทอสเนี่ยทำไมใส่ relic ลดร่ายนะครับ การที่เราไป war เนี่ยแล้วเราช่วยเพื่อนได้ยังไงอีกนะครับนอกจากการทำ damage แล้วนะฮะ นี่ฮะ expel ครับหรือการเตะนั่นเองครับนี่เวลาใส่ลดร่ายแล้วนะครับทำให้เตะศัตรูที่อยู่ใน war นะฮะออกไปได้ไวยิ่งขึ้นนะฮะ สายเป็ดอะมีประโยชน์แทบจะทุกที่ทุกคอนเทนต์เลยนะฮะ เนี่ยฮะโอ้โหรองเท้าเต็มเลยนะเพื่อนๆเนี่ยฮะเราก็เตะไปสิครับ และด้วย status ที่มันให้มาฮะมันสนับสนุนในเรื่องของ damage อยู่บ้างนะครับอย่างเช่นพวก damage spike นะฮะยังไงก็ต้องสมควรมีนะครับเพราะว่ามันเป็น relic ที่อเนกประสงค์จริงๆฮะ